กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับปลื้มนะครับผมฮะในงานรอบสื่อของหนังเรื่อง Godzilla versus Kong ครับผมฮะซึ่งในงานนี้นะครับผมเป็นการจัดร่วมกันระหว่างทาง VRZO Major แล้วก็ Warner Brother นะครับผมฮะและในงานวันนี้ความพิเศษนะครับนอกเหนือเราจะมาดูหนังเรื่อง Godzilla versus Kong ก่อนใครเลยนะครับผมฮะเรายังมีการจัดงานอีเวนต์เป็น fan meeting นะครับผมว่าที่จะมี artist แต่ละคนมาโชว์โมเดลกันนะครับผมรวมถึงโมเดลของผมเองด้วยนะครับผมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีการดีเบตกันครับผมฮะว่าคุณคิดว่า Godzilla หรือคองใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้นะครับผมเพราะในหนังเรื่องนี้มีคนชนะชัวร์ๆหนึ่งคนครับผมแต่ว่าเราก็ต้องไปดูในโรงหนังกันนะผมว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสัมภาษณ์คนหนึ่งร้อยคนที่มาร่วมงานนี้กันครับผมว่าคุณอยู่ทีม Godzilla หรือทีมคองแล้วคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันครับผมฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมไป ตอนนี้เราก็อยู่กันในงานหนังรอบสื่อของ Godzilla versus Kong นะครับผมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปถามแฟนหนังหนึ่งร้อยคนกันครับผมว่าเขาอยู่ทีม Godzilla หรือทีมคองครับผมไปดูกันเลยฮะชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อเบียร์ครับ เอกราชมรวัฒน์ครับ
ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าคนนี้เป็นหนึ่งในเซียนตัวจริงของ Godzilla เลยนะครับผมมาคุ้นขามเขาตั้งแต่ภาคแรกยันภาคล่าสุดนะครับเขามีข้อมูลครบกริปเดี๋ยวเร็วๆนี้เขากำลังจะออกหนังสือด้วยรอติดตามดูกันว่าหนังสือเขาจะละเอียดแค่ไหนละกันนะครับผมวันนี้ผมเข้าเรื่องเลยละกันนะครับผมถามนิดนึงอย่างที่รู้กันว่า
ครับผม
Godzilla versus Kong เนี่ยภาคนี้เขามาปะทะกันศึกราชันสัตว์ประหลาดเนี่ยถามเลยว่าคุณอยู่ทีมใครระหว่างทีม Godzilla หรือทีมคองฮะ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ ทีม Godzilla ตั้งแต่เกิดแล้วครับผม
<laughs> เพราะคุณยังหนังสือ Godzilla แล้วถ้าเกิดคุณไปเชียร์คองเนี่ยอาจจะแปลกๆหน่อยงั้นผมถามหน่อยว่าคุณคิดว่า
ใช่ครับ
Godzilla มีจุดเด่นอะไรที่จะทำให้ชนะคองได้ครับ
คิดว่าจุดเด่นของเขาคือเขาเป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้ใครอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นคนที่
อ่า
จะสู้จนถึงสุดๆจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะแพ้คองแน่นอน
คิดว่าเขาน่าจะเอาจนถึงที่สุดให้ได้
งั้นสุดท้ายขอสามคำให้กับ Godzilla นะฮะ
ล้มคองแน่นอนครับเอาเกินเกิน
เฮ้ย
<laughs>
แน่นอนมันคำหนึ่งพอดีได้ไม่เป็นไร
อ่า
<laughs> ขอบคุณครับคุณเบียร์ครับชื่ออะไรครับ
โอเคครับครับ
เบนครับผม
คุณเบนนี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นหนึ่งในมือปั้นเป็น artist Godzilla โดยเฉพาะเลยนะครับโมเดลสวยๆที่เห็นในงานนี้นะครับผมส่วนหนึ่งมาจากของคุณเบนนั่นเองนะครับผม
ครับ ครับผม
โอเคครับคุณเบนผมถามเลยแล้วกันนะครับผมแน่นอนครับว่าหนังเรื่อง Godzilla versus Kong เนี่ยมันเป็นการปะทะกันสองราชันสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่นะครับผมถามตรงๆเลยว่าคุณอยู่ทีมใครระหว่างทีมคองหรือทีม
ครับ
Godzilla ฮะ
ทีมคองครับ <laughs>
โอ้ แต่คุณเป็นนักปั้น
Godzilla ใช่ไหมครับ
ก็อดซิลล่าแต่คุณเชียร์คองเพราะอะไร
เออผมรู้สึกว่าผมก็ผูกพันกับคองพอสมควร คองมันน่าสนใจกว่าที่จะแบบว่าเออจะทำยังไงถึงจะสู้ชนะ
อ่า
Godzilla ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันเหมือนไก่ลองบ่อนมากๆมันเลยดูแบบมีความเป็นพระเอกว่าแบบว่าฉันจะโค่นราชันสัตว์ประหลาดอย่างก็อดซิลล่ายังไงได้ใช่ไหม
ใช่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  ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายครับผมมาขอสามคำให้คองหน่อยครับ
คองโคตรคิง
เฮ้ยเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะเอาฝากเพจหน่อยครับผมฮะ
ทาง Facebook นะครับ Ben Insight Studio ครับผมก็จะเป็นรวบรวมงานปั้นเกี่ยวกับพวกสัตว์ประหลาดไคจูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ครับ
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
แบมครับผมจากไคจู kingdom ครับ
ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับก็อดซิลล่านะครับผมไปตามเพจเขาได้เลยนะครับผมคุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะและคุณอยู่ทีมไหนครับ
ทีมคองครับผมโอ้โหถือขนาดนี้
<laughs> ไม่น่าถามเลยนะครับผมถือขวานมาขนาดนี้คุณเลือกเชียร์คองเพราะอะไรครับ
จริงๆแล้วผมก็ชอบก็อดซิลล่ามากๆดูจากในหนังแล้วก็อดซิลล่ามันก็เก่ง
อืม
นะครับผมเก่งมากๆด้วยเชียร์ตัวที่ไม่เก่งเนี่ยน่าจะลุ้นกว่า
อ๋อ
ตัวที่แบบเห็นแล้วแบบอู้ดูชนะแน่ๆนี่เชียร์ไปมันก็ไม่น่าลุ้นอะไรเนี่ย
อารมณ์แบบว่าคองมันไก่ลองบอลหน่อยน่าเชียร์มันกว่า
น่าเชียร์แบบดูลุ้นกว่า
อ่า
เชียร์ตัวที่เก่งแล้วมันโอ้จะไปมันอะไร
คุณคิดว่าคองมันจะมีจุดเด่นอะไรที่จะชนะก็อดซิลล่าได้
คองมีมันสมองการคิดวางแผน
อืม
ที่น่าจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งกว่าก็อดซิลล่านะครับผมอ่ามีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยฮะ
จามหัวเลยอะไรอย่างงี้
ฟาดมันเลย
ประเด็นก็คือว่ามันก็เอาคีบของไอ้ก็อดซิลล่าเนี่ยไปทำเพื่อจามมันนะครับผม <laughs> สุดท้ายครับผมมาขอสามคำให้กับคองหน่อยฮะ
สู้เขานะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
ฟีเวอร์ค่ะ
ถามเลยว่าพวกคุณเชียร์ใครครับผมระหว่างทีมก็อดซิลล่าหรือทีมคองครับ
ก็อดซิลล่าค่ะ
ทำไมเชียร์ก็อดซิลล่าแต่คุณกำลังถือขวานของคองอยู่นะ
มีคนยื่นมาให้ค่ะมีคนยื่นมาให้
อ๋อจะเชียร์ก็อดซิลล่านะ
มันดูน่ารักอะค่ะ น่ารักแหละ
แล้วคิดว่าก็อดซิลล่ามีจุดเด่นอะไรที่จะชนะคองเขาได้ครับ นอกจากความน่ารักของมัน
มันน่าจะตัวใหญ่กว่าคองอะ
โอ้จริงตัวมันใหญ่กว่าเนาะมันเลยน่าจะข่มคองได้อย่างนี้นะเชียร์อะไรครับ
จริงๆรู้สึกว่าเลือกยากมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบทั้งสองตัวเลยอะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้น่าจะขอเลือกเป็นก็อดซิลล่าละกัน จริงๆก็พอรู้เรื่องราวมาบ้างแล้ว แล้วก็แบบรู้สึกสงสารเขาอะ
ทำไมถึงสงสารก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าโดนกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันโดนกล่าวหาว่าแบบเหมือนเป็นตัวร้ายในเรื่องอะไรจากเท่าที่ดู
ใช่
trailer นะ แต่จริงๆเป็นยังไงต้องไปดูในโรงหนังนะครับผมฮะ
เชียร์ก็อดซิลล่าค่ะ
เชียร์ก็อดซิลล่าเหมือนกันโอเคเพราะอะไรฮะ
ใช่เพราะว่า เป็นแฟนก็อดซิลล่ามาตั้งแต่ต้นๆแล้ว
ว้าวคือคุณตามดูทุกภาคมาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
โอ้เยี่ยมเลยงั้น
แล้วอันนี้ก็แบบอยากยิ่งอยากทำให้อยากดูขึ้นไปอีกอะไร
อ่าโอเค แล้วคุณคิดว่าก็อดซิลล่ามีจุดเด่นอะไรที่จะชนะคองได้ฮะ
พลังมันอะหนูว่า
พลัง
ใช่
เช่นเช่นเช่นอะไร
แบบ อ่าแล้วก็แบบแสงสีฟ้าแบบโอ้โหสุดยอดมาก
สุดท้ายครับผมฮะขอสามคำให้กับทีมที่ตัวเองเชียร์ครับ
มันน่ารัก
บ้าบ้าบ้า ก็อดซิลล่า
เฮ้ยว่ามันสามพยางค์พอดีเลย สุดท้ายนี้ถ้าเกิดมีใครอยากจะติดตามผลงานติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดตามฟีเวอร์นะคะ ได้ที่ทุกโซเชียลมีเดียเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ YouTube หรือ ไอ จี ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ตาต้าค่ะ
ชื่ออะไรครับ
มิกกี้ครับ
ถามเลยว่าคุณเนี่ยอยู่ทีมใครระหว่างทีมก็อดซิลล่าหรือทีมคอง แล้วทำไมถึงเลือกเชียร์ทีมนั้นครับ
ก็อดซิลล่าค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะมีความรู้สึกว่าก็อดซิลล่าเป็นตัวเอกตัวหลักลาต้าโตมากับก็อดซิลล่าอยู่แล้ว
คือเราเป็นแฟนก็อดซิลล่าอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เราทีมเดียวกัน แต่คุณเนี่ยถือขวานคองขนาดนี้แล้ว
ถือขวานคองผมก็ทีมก๊อตนี่ฮะอ่า
โอ้แต่จริงๆก็ทีมก็อดซิลล่านะ
นี่เสื้อเขาบอก
ทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ทีมก็อดซิลล่าครับ
ด้วยความผมชอบก็อดซิลล่าดีไซน์อะไรมันเตะตาอยู่แล้ว แล้วมันกำยำและอย่าลืมว่าก็อดซิลล่านี่พระเอกมาแต่เนิ่นๆอยู่แล้ว
อ่า คุณคิดว่าก็อดซิลล่าเนี่ยจะมีอาวุธอะไรที่จะทำให้ชนะคองครับ
ไม่รู้สิต้องมีความรู้สึกว่าพลังนางค่อนข้างจะจะชาร์จเต็มตัวตลอดเวลาต้องพลังของนางน่าจะสูงขึ้นจากภาคก่อนๆนะ
เหมือนแบบระเบิดเวลาที่พร้อมจะระเบิดพลังใส่ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ที่แล้ว
ใช่แล้วที่เป็น Burning ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวพลังถ่ายทอดมาภาคนี้น่าจะมีพลังที่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะอายุมากขึ้นด้วยผ่านประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมาด้วย
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นต่อยมวยนี่คือก็อดซิลล่านี่โคตรได้เปรียบเลยนะคือแบบน้ำหนักก็เยอะ
แล้วก็หนังเขาแข็งใช่ไหม
หนังเกล็ดหนากว่าแล้วก็รักษาตัวเองได้มากกว่าแล้วด้วยคองมันเป็นสัตว์เหมือนกับลิงตัวใหญ่ๆอาจจะรักษาแผลได้ลำบากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ขนาดไอ้นี่เป็นอาวุธของคองมันยังต้องใช้ครีบของก็อดซิลล่าไปฆ่าก็อดซิลล่าเลยนะ
อยากรู้ว่าใครชนะแนะนำไปดูในหนัง
ใช่
โอ้โหคุณนี่ขายของเก่งจริงๆ
ขายของให้เก่งช่วงนี้
สุดท้ายครับผมขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ครับ
สู้ๆนะ
ก๊อตแน่นอน
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อไอริค่ะ
ครับ
ข้าวสวยค่ะเบลค่ะ
อย่างที่ทราบกันว่าวันนี้เป็นวันหนังรอบสื่อของเรื่อง Godzilla versus. Kong นะและในหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่าจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวคำถามก็คือว่าคุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะแล้วคุณเชียร์ใครคุณอยู่ทีม Godzilla หรือทีมคองครับ
หนูอยู่ทีม Godzilla ค่ะเพราะว่าเขาชื่อว่า God ค่ะ God เนี่ยก็เหมือนแบบว่าเทพเจ้าอย่างเงี้ยเขาอาจจะชนะเพราะว่าเขาน่าจะมีหลายอย่างมีทั้งแบบพ่นไฟได้ด้วยด้วยความที่เขาแบบตัวใหญ่แบบตัวสูงด้วยค่ะ
แค่ชื่อก็บอกว่าเป็น God อยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่คองเนี่ยมันคิงคองมันยังไม่ใช่ระดับพระเจ้า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ดีอันนี้ดีชอบคุณเชียร์ใครครับ
หนูมีความคิดเห็นเดียวกันค่ะพี่เขาบอกว่าเป็น God ใช่ไหมคะก็ต้องมีความเป็นเทพเจ้าแน่นอนค่ะคองเนี่ยหลบไปเลยเพราะว่าเราจะต้องชนะแน่นอน
เหมือนกันค่ะวันนี้ก็
อ๋อ
คุณขายเสื้อหน่อยค่ะขายเสื้อขายเสื้อหน่อยค่ะ
หนูวาดเสื้อมาด้วยค่ะนี่
เฮ้ยน่ารักมากคุณวาดเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยน่ารักมากๆเลยคือเดี๋ยวที่มันดูโหดมากนะแต่ว่าสีคุณน่ากินมากคุณเชียร์ก็อดซิลล่านะ
ใช่ค่ะ
คุณคิดว่าอะไรที่จะทำให้ก็อดซิลล่าชนะคองครับ
เหมือนกับส่วนตัวชอบก็อดซิลล่าค่ะชอบรูปร่างชอบหน้าตาของน้องก็อดซิลล่า
นี่
ใช่น่ารักน่ารัก
น่ารัก
ทีมก็อดซิลล่า
สุดท้ายครับผมขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ฮะ
ก็อดซิลล่า
คนที่จีนที่เนี่ยเขาจะไม่คิดอะไรไกลฮะส่วนคุณสองคนไม่รอดครับ
พระเจ้าช่วยค่ะ
สุดยอดมากค่ะ
ฝากผลงานหน่อยครับผมว่าตอนนี้มีอะไรกันบ้างฮะ
พวกเรานะคะเป็นวงไอดอลน้องใหม่นะคะชื่อว่าวงฮาโตบิโตะค่ะขอฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะจริงๆพวกเราเนี่ยมีทั้งสิบเอ็ดคนเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนสามคนมาดูเรื่องก็อดซิลล่าในวันนี้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้แล้วคุณเชียร์ใครครับผม
ค่อนข้างจะหนักใจเพราะเก่งทั้งคู่แต่ถ้างานนี้เนี่ยดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมาตลอดเนี่ยเผลอๆน่าจะเป็นคองนะ
คดีพลิกไอ้ตัวก็อดซิลล่านี่คือแบบว่าเขาอาจจะปูมาให้เป็นพระเอกอยู่แล้ว
เคยดูคองมาก่อนด้วยทุกภาคที่มีแล้วก็เขาเริ่มมีการพัฒนาการเรื่องของการเติบโตเพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะแข็งแรงแล้วก็สู้ก็อดซิลล่าได้โดยส่วนตัวนะฮะคิดว่าคิงคองเนี่ยเป็นวานอนมันฉลาดคิดว่าอย่างนั้นนะ
เหมือนมนุษย์แต่ไอ้นี่มัน feel แบบสัตว์ประหลาดไอ้ตัวคิงคองน่าจะแบบว่า adapt อะไรได้สักอย่างเพื่อสู้กับก็อดซิลล่าได้
เราว่าเราเชียร์ก็อดซิลล่าเรามีความรู้สึกว่ามันต้องมีพลังที่วิเศษกว่าไงเพราะเขาเป็นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าพี่จะบอกว่าคองนี่มันเหมือนลิงตัวโตๆเฉย
ๆก็ลิงแค่ตัวใหญ่ๆแต่ก็อดซิลล่ามันมีความเป็นแบบไม่มันก็มีความเป็นก็อดซิลล่า
เอาผมคิดว่าตอนนี้มันมาหนังอเมริกันอ่ะมันหนังฮอลลีวูดเขาน่าจะทำให้คองชนะวัยเด็กเขาก็โปรโมทคองมาตลอดใช่ไหม
เพราะว่าคิงคองมันเป็นของฮอลลีวูดนะ
อ่าแต่เราคนเอเชียอ่าเราก็อยู่กับก็อดซิลล่ามาแต่เด็กเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชียร์ก็อดซิลล่าหมดใจ
โอ้แต่เชียร์ก็อดซิลล่านะ
เชียร์ก็อดซิลล่าครับผม
อ่า
เขาเชียร์ก็อดซิลล่าค่ะเรารู้สึกว่าก็อดซิลล่ามันมารอบเนี้ยเนาะมันต้องมีอะไรที่อัปเกรดมาบ้างแหละที่มันน่าจะเหนือกว่าลิงอ่ะ
เชียร์ใครครับ
พอดีมั่นฟ้าเชียร์ก็อดซิลล่าไปผมเชียร์คิงคองครับ
อันนี้อันนี้ดูรู้เลยนะครับว่า best friend นะครับ บี เอฟ เอฟ นะ
แล้วก็มั่นใจอ่ะคิงคองนะถ้าจะแพ้นะเดี๋ยวนิวเคลียร์คิงคองระเบิดใส่ก็อดซิลล่าเลยคิงคองดูมือ
เอ๊ะเพื่อนเดี๋ยวก่อนไม่กอดกันบ้าง
ทีมคองเอาคิมทีมก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าเชียร์ก็อดซิลล่าครับ
โอ้เพราะอะไรครับ
ก็อดซิลล่าน่ารัก
ของผมคิดว่าก็อดซิลล่าจะชนะแต่ไม่เชียร์ก็อดซิลล่า
เอ้าเพราะอะไรครับ
ถ้าใครได้ดู background ของคิงคองเนี่ยมันมีจิตใจที่ soft นะเพราะชอบผู้หญิง
ใช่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 มันมีความเป็นแบบมีความเป็นมนุษย์สูง
แล้ว ใช่แล้วทำให้ผมคิดว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันแรงเยอะ power มันเยอะแต่ผมคิดว่าคนอ่ะจะมาช่วยคอง
โอ้อันนี้วิเคราะห์หนังจริงจังครับผมเอออันนี้มีเหตุมีผลครับผมมาสุดท้ายครับผมมาขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ครับ
ต้องลองดู
ต้องชนะ
ตีหัวมัน
ซัดมันเลย
นัดกันชน
I love you One will fall ครับ
คองสู้ตาย
เอ๊เรียบแนะนำตัวเองหน่อยจ้า
พิมพ์การ เอ สิบหก New Gen Project ค่ะ
อ่า
ปุยฝ้าย เอ สิบหก New Gen Project ค่ะ
คุณเชียร์ใครทีมก็อดซิลล่าหรือทีมคองและทำไมคิดว่าสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์จะชนะครับ
พวกเราทีมคองค่ะ
เอ้ยน่ารักมากเชียร์คิงคองเพราะอะไรครับ
ตัวใหญ่ค่ะน่าจะต่อยเจ็บ
โดยหลักการและคิงคองคือ adapt มาจากลิงกอริลลาซึ่งเป็นลิงที่มีพลังเยอะมากคุณเลยคิดว่าคองจะชนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมคิดว่าคิงคองจะชนะ
หนูคิดว่าคิงคองเป็นตัวแทนของมนุษย์เราใช่ไหมเพราะว่าคิงคองแบบเหมือน
โดยหลักการเขาเป็นญาติเรา
ใช่เขาเป็นญาติเราเราก็ต้องเชียร์เขาใช่แล้วเขาก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นเขาต้องชนะค่ะ
สุดท้ายครับผมมาขอสามคำให้คองครับ
คอง strong
เอ้ยได้อยู่คอง strong
คองชนะแน่เฮ้ยเกิน
ได้แหละหยวนหยวน ฝากผลงานหน่อยครับผมมาใครที่อยากติดตาม
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเรานะคะได้ทางแฟนเพจ Facebook เอ สิบหก New Gen Project ค่ะแล้วก็ ไอ จี ของพวกเรานะคะก็พิมพ์ชื่อพวกเรานะคะตามด้วย เอ สิบหก New Gen ค่ะ
สวัสดีครับผมแดนครับผมโน่ครับ
ถามง่ายๆเลยว่าคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วคุณเชียร์ทีมไหนครับ
ผมอ่ะแอบเชียร์คองนะครับแต่ลึกๆคิดว่าก็อดซิลล่าน่าจะชนะ
แปลว่าคุณอยู่ทีมคองนะ
ผมหวังว่าจะไม่มีใครชนะครับอาอาจจะจบในรูปแบบอื่นที่ไม่มีใครชนะครับ
งั้นแปลว่าแต่ถ้าเชียร์เชียร์คอง
ครับ
ทีมคองนะ
จุดเด่นของคองคือมีแขนมีขาที่แบบขยับได้ว่องไวอะครับ
ไม่เหมือนก็อดซิลล่านะแบบแขนมันสั้นๆนะ
คองอาจจะได้เปรียบเรื่องขบวนท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันฉลาดด้วยอ่ะทีมใครครับ
งั้นผมทีมก็อดซิลล่าแล้วกันครับ
ทีมก็อดซิลล่า
ผมชอบฝั่งญี่ปุ่นด้วยอันดับแรกแล้วผมรู้สึกว่าก็อดซิลล่าเขาอ่ะมันเท่อะครับนอกจากจะมีขา มีแขนสองอันแล้วเขายังมีหางด้วยครับมากกว่าคิงคอง
มันมีหาง
พ่นไฟได้ด้วยใช่ไหม
เออมันดูแบบได้เปรียบสุดๆเลยนะ
คองถึงจะตัวเล็กแต่ก็จับนู่นนี่นั่นมาฟาดได้นะ
แต่เขาลงน้ำได้นะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเราได้รู้แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ ขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ครับ
สู้นะคอง
สู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
อุ่นค่ะ
ซันเดย์ค่ะ
แพทค่ะ
อาเธอร์ค่ะ
ต้าครับ
ผมมีคำถามง่ายๆเลยครับว่าคุณเชียร์ใคร คุณอยู่ทีมใครระหว่างทีมก็อดซิลล่าหรือทีมคองครับ
อยู่ทีมก็อดซิลล่าละกันค่ะ
ว้าวทำไมถึงเลือกเชียร์ก็อดซิลล่าครับ
คิดว่าน่าจะเป็นพระเอกก็เลยเชียร์ค่ะ
คุณคิดว่ามันมีจุดเด่นอะไรที่จะทำให้ชนะ
คิดว่าก็อดซิลล่าเป็นจระเข้แล้วก็คิงคองเป็นลิงค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าจระเข้จะชนะลิง
อ๋อ คือก็อันนี้มันเป็นสัตว์จริง ดูยังไงมันก็ดูแข็งแรงกว่าลิงนะเชียร์ใครครับ
แน่นอนว่าก็อดซิลล่าค่ะ น้องเป็นนักสู้ที่น่ารักค่ะ
คุณดูหน้าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าฮะ คุณเลยคิดว่ามันน่ารักนะฮะ จริงๆ หน้าตามันไม่ได้น่ารักเท่าไหร่นะฮะเชียร์ใครครับ
เชียร์คองค่ะ ชอบลิงค่ะ แบบซนเหมือนลิง แล้วก็ก็คิดว่าน่าจะชนะค่ะ
นอกเหนือจากความซนมันคุณคิดว่าอะไรจะไปชนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ครับผม
มันตัวใหญ่ค่ะ มันตัวใหญ่
แล้วด้วยความซนมันก็อาจจะแบบทำให้แบบคล่องแคล่วอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับผมเชียร์ใครครับ
คิงคองครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าแล้วก็ดูมีความซนครับ แล้วก็น่าจะเอาชนะตัวก็อดซิลล่าได้ ส่วนตัวคิดว่าอย่างนี้
โอเคครับผมเชียร์ใครครับ
ก็อดซิลล่าครับ ตัวก็อดซิลล่าน่าจะใหญ่กว่าคอง แล้วก็แบบว่าเขาเป็น King of Monster ด้วยครับ
อ่า
มีพ่นไฟอะไรได้ด้วย
ภาคก่อนหน้านี้มาใช่ไหม
แอบดูมานิดนึงครับ
อ่าโอเคครับผมสุดท้ายครับผมฮะขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ครับ
ตัวใหญ่มาก
น้องน่ารักค่ะ
คองชนะ
ขนเยอะมาก
King Monster ครับ
โอ้ผมถามง่ายๆเลยว่าวันนี้คุณเชียร์ใครระหว่างก็อดซิลล่าหรือคองอยู่ทีมใครครับ
ตัดสินใจยากเรามาเชียร์ทั้งสองคนเลย เพราะว่าทั้งสองคนนี้คือ number one ทั้งสองคนเลย
ผมให้เลือกได้คนเดียว
Oh my god
จับปลาสองมือไม่ได้
ถ้างั้นวันนี้นะคะเราก็ต้องมอบใจให้กับพี่ก๊อตของเราค่ะ
อ่าก็อดซิลล่านะครับผมทำไมถึงเชียร์ก็อดซิลล่าฮะ
เขามีความเป็นก็อดซิลล่าแล้วเขาแบบกู้เมืองอะไรอย่างเงี้ยความทรงจำของเราคือเขาแบบ number one แล้วก็ฮีโร่
มันกู้เมืองจริง ๆ มันไม่กู้เมืองนะ จริง ๆ ไอ้นี่ทำลายเมืองนะครับผมแต่มันก็มีบางภาคที่เขาเป็นพระเอก ขอสามคำให้กับก็อดซิลล่าครับ
เชียร์เธอนะ
โอ้ย เอฟ ซี มากชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ซูกัสค่ะ
คุณเชียร์ใครฮะและคุณอยู่ทีมก็อดซิลล่าหรือทีมคองครับ
มาอยู่ทีมก็อดซิลล่าดีกว่า
ว้าวทำไมเลือกเชียร์ก็อดซิลล่าฮะ
เคยดูหนังเก่าๆก็อดซิลล่ามาก็รู้สึกว่าแบบเขาเท่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ดูแข็งแรง
ใช่ดูแข็งแรงกำยำ
คุณคิดว่าจุดเด่นอะไรของก็อดซิลล่าที่จะทำให้ชนะคองครับ
อาจจะด้วยความบึกบึนแล้วเขาสามารถแบบเหมือนพ่นพลังออกมาได้
พ่นไฟได้อ่าก็แปลว่าคุณจะบอกว่าคองเนี่ยมันเหมือนลิงตัวโตๆเฉยๆใช่ไหม
ใช่
คุณเชียร์ทีมใครฮะ
เชียร์ทีมคองแล้วกันค่ะ
ว้าวโอเคฮะ
หนึ่งคือเป็นคนเกิดปีลิงอยู่แล้วเกี่ยวไหมอะ
เฮ้ยผมสัมภาษณ์มาวันนี้เกือบครึ่งร้อยผมเพิ่งเจอเหตุผลนี้นะชอบมากเลยคุณเกิดปีลิง
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นคุณพูดจุดเด่นของลิงคืออะไรฮะที่จะทำให้ชนะก็อดซิลล่าได้
ลิงก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะพูดถึงในเรื่องใช่
ก็ตัวใหญ่นะคือตัวพอๆกันเลยขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ครับ
มันโหดมาก
ลิงจักจัก
เฮ้ยชอบอันนี้ชอบชื่ออะไรครับ
ค่ะหลินค่ะ
ทีนครับ
ชื่อแมทนะครับ
เซนครับผม ตักครับ โดครับ
โอเคครับผมมาวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังที่เราจะดูกันในรอบสื่อวันนี้กันอย่าง Godzilla versus Kong นะครับผมทุกท่านน่าจะทราบกันมาแล้วว่าในหนังวันนี้มีผู้ชนะแน่นอนหนึ่งคนไม่มีทางเสมอคำถามก็คือว่าคุณอยู่ทีมใครเชียร์ใครทีม Godzilla หรือทีมคองฮะ
ทีมก็อดซิลล่าค่ะ
Godzilla ภาพลักษณ์มันดูเป็นตัวร้ายเลยรู้สึกว่าภาคนี้เราอยากให้เขาแบบว่าเป็นฝ่ายชนะบ้างอ่าก็เลยเชียร์ก็อดซิลล่านะโอเคเชียร์ใครครับ
เชียร์คองครับเพราะก็อดซิลล่ามือมันแค่นี้ ของผมนี่อย่างนี้
เอแข็งแรง
แข็งแรง
คุณคิดว่าจุดเด่นอะไรของคิงคองที่จะทำให้เขาชนะก็อดซิลล่าได้
ความคล่องแคล่วนี่แน่นอนใช่
เป็นลิงตัวโต
ใช่
ยิ่งถ้าเขาสู้กันในเมืองเขาอาจจะแบบปีนตึกอะไรก็ได้
ใช่
ผมก็ไม่ต้องถามว่าคุณเชียร์ทีมใครเพราะคุณเนี่ย prop มาพร้อมนี่ขวานคองทีมคองใช่ไหม
คองครับมันฉลาดครับมันเลยได้สร้างขวานนี้ขึ้นมาได้แล้วเกตเนี่ยเกตก็อดซิลล่าครับ
เออก็คือว่าเพราะว่ามันมีอารยธรรมแบบมนุษย์นะอยู่ทีมใครครับ
ทีมก็อดซิลล่าครับผมชอบในความเป็นแบบตัวร้ายของก็อดซิลล่าตั้งแต่
อ๋อ
หลายภาคแล้ว
อันนี้ big fan
ใช่
ก็อดซิลล่านี่จริงๆนี่เขาต้องแบบ bad เลยนะ
ใช่ต้อง bad
คุณก็เลยชอบก็อดซิลล่า
ใช่
คิดว่าอะไรที่จะทำให้เขาชนะคองได้
หางฟาดคอของหางเป็นจุดเด่นของก็อดซิลล่าเลยฮะ
อ่าคือหางมันทรงพลังมากคิดว่าฟาดคองนี่น่าจะทำให้ชนะได้
ใช่ ใช่
คุณเลือกทีมใครฮะ
ทีมคองครับ
ทีมคองเพราะอะไรฮะ
ต่อจากขวานเลยภาคที่แล้วมันลูดเอาแต่ไม้รอบนี้มันสร้างขวาน
โอ้ยอันนี้เขาดูมาแล้วของ Skull Island
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณจะเห็นช็อตหนึ่งที่เขาแบบว่าสู้กับไอ้พวกตัวสัตว์ประหลาดในภาคนั้นลูดปื๊ดทำเป็นไม้เสียบนะ
ใช่แล้ว
อ่าเราก็มาดูเขาแบบว่าภาคนี้เขาจะใช้อะไรสู้กับก็อดซิลล่าบ้าง
ของผมก็เอาทีมคองครับ
ทีมคองเพราะอะไรฮะ
เหมือนน้องเลยมือมีแค่นี้จะสู้อะไร
ขอสามคำให้กับสัตว์ประหลาดที่คุณเชียร์ครับ
ชนะแน่
อู้อู้อู้
อุลตร้าแมน
เอาผิดเรื่อง
ฟาดคอแตกคิงคองแคง
อะไรวะ
เดี๋ยวรู้กันครับ
เออโอเคขอบคุณมากสนุกมากๆเลยขอบคุณครับ
ผลสรุปของหัวข้อในวันนี้จากแฟนหนัง Godzilla vs Kong ผู้ชนะก็คือทีม ก็อดซิลล่า
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม Godzilla versus Kong นะครับใครมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับผมมาให้มาดูกันที่โรงภาพยนตร์ในวันนี้นะครับผมและวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับบ๊ายบาย